การจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย ครูประจำวิชา นางสาวกาญจนาสิริจันทร์เสา ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละอองพรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชา ภาษาไทย การเขียน เรื่องการเขียนพยัญชนะหัวบนออกนอก กิจกรรม ฝึกคัดเขียนลีลามือพยัญชนะ ตัวบอใบไม้ ตัวปอปลา ตัวงองู การเขียนภาษาไทย การเขียนคือ การฝึกจากจุดเริ่มต้นของการม้วนหัวตามลักษณะอักขรวิธี ตามหมวดหมู่ นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริม การใช้กล้ามเนื้อมือให้แข็งแรงนะคะ ส่งเสริมความสามารถในการใช้สายตากับมือให้สัมพันธ์กันค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้นะคะ พยัญชนะหัวบนออกนอกค่ะเด็กๆคะเด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าพยัญชนะที่มีหัวบนออกนอกมีกี่ตัวคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ มีทั้งหมด3ตัว เด็กๆอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่ามีตัวอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูตัวที่1กันเลยค่ะ ตัวอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ คือตัว บอใบไม้ ทีนี้เรามาดูตัวที่2กันเลยค่ะ ตัวที่2คือตัวอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ คือตัวปอปลาค่ะ ทีนี้มาดูตัวที่3เลยนะคะว่าตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ คือตัวงองูค่ะเด็กๆ พยัญชนะไทยที่มีหัวบนออกนอกมีทั้งหมด3ตัวนะคะเด็กคะคือตัวบอใบไม้ ปอปลา และก็งองูค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาฝึกลากเส้นพยัญชนะไทย หัวบนออกนอกตัวที่1คือตัวอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ คือตัวบอใบไม้นี่เอง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆเห็นจุดสีแดงของคุณครูไหมคะ ถ้าเด็กเห็นแล้วเด็กๆใช้ดินสอจุดไปตรงจุดสีแดงเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลากเส้นพร้อมกันเลยนะคะ จุดเริ่มต้นอยู่ที่ช่องที่4นะคะ แล้วลากโค้งหายไปด้านหน้า จรดเส้นบน แล้วลากโค้งคว่ำลงมา จรดจุดเริ่มต้น แล้วลากตั้งฉากลงมา จรดเส้นล่าง แล้วลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวา แล้วลากตั้งฉากขึ้นไปข้างบน จรดเส้นบนเลยนะคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆหยิบหนังสือฝึกคัดเขียนลีลามือภาษาไทยหน้า 29 ตามตัวอย่างของคุณครูขึ้นมาเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆหยิบหนังสือและเปิดไปที่หน้า 29 แล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนพยัญชนะตัวบอใบไม้ให้ถูกวิธี เด็กๆก็ได้ดูวิธีการเขียนและก็ขั้นตอนแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆลงมือทำเขียนให้สวยๆเลยนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้เรามาฝึกลากเส้นพยัญชนะไทย หัวบนออกนอกตัวที่สองกันนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าคือตัวอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ คือตัวปอปลานี่เอง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆเห็นจุดสีแดงของคุณครูไหมคะ เด็กๆใช้ดินสอจุดไปตรงจุดสีแดงเลยนะคะ แล้วเรามาเริ่มลากเส้นพร้อมกันเลยค่ะ จุดเริ่มต้นอยู่ที่ช่องที่ 4 ลากโค้งหายไปด้านหน้า จรดเส้นบน แล้วลากโค้งคว่ำลงมา จรดจุดเริ่มต้น แล้วลากตั้งฉากลงมาจรดเส้นล่าง แล้วลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวานะคะ แล้วลากตั้งฉากขึ้นไปเป็นหางยาวเหนือเส้นบนเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เด็กๆ หยิบหนังสือฝึกคัดเขียนลีลามือภาษาไทยหน้าที่ 30 ตามตัวอย่างของคุณครูขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ หยิบหนังสือเปิดไปที่หน้า 30 แล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆ ฝึกเขียนพยัญชนะตัวปอปลาให้ถูกวิธี เด็กๆ ก็ได้ดูวิธีการเขียนและก็ขั้นตอนแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆ ลงมือทำเขียนให้สวยๆเลยนะคะ เด็กๆ คะ วันนี้เรามาฝึกลากเส้นพยัญชนะไทยหัวบนออกนอกตัวที่ 3 กันค่ะ เด็กๆ ทราบไหมเอ่ยว่าเป็นตัวอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ คือตัวงองูนี่เอง เด็กๆ เห็นจุดสีแดงของคุณครูไหมคะ ถ้าเด็กๆเห็นแล้วเด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะ แล้วใช้ดินสอจุดไปตรงจุดสีแดงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลากเส้นพร้อมกันเลยค่ะ จุดเริ่มต้นอยู่ที่ช่องที่ 4 ลากโค้งหายไปด้านหน้าจรดเส้นบน แล้วลากโค้งคว่ำลงมาจรดจุดเริ่มต้น แล้วลากตั้งฉากลงมาจรดเส้นล่าง แล้วลากเฉียงซ้ายขึ้นไปจนจรดเส้นที่ 4 นะคะเด็กๆคะเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆหยิบหนังสือฝึกคัดเขียนลีลามือภาษาไทยนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า10เลยนะคะ ตามตัวอย่างของคุณครูเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆหยิบหนังสือเปิดไปที่หน้า10แล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนพยัญชนะงองูให้ถูกวิธี เด็กๆก็ได้ดูวิธีการเขียนแล้วก็ขั้นตอนแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆลงมือทำเขียนให้สวยๆเลยนะคะ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูมีคำถามหลังสอนนะคะ มาถามเด็กๆว่า พยัญชนะไทยหัวบนออกนอก ตัวที่หนึ่งคือตัวอะไรคะเด็กๆ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก เก่งมากเลยค่ะ มาดูเฉลยของคุณครูเลยนะคะ คือตัวอะไรเอ่ย ตัวบอใบไม้นี่เอง เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้ คุณครูจะถามอีกนะคะว่าตัวที่สองพยัญชนะหัวบนออกนอกคือตัวอะไรคะเด็กๆ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเก่งมากเลยค่ะ มาดูเฉลยของคุณครูเลยนะคะ ตัวอะไรคะ บอใบไม้นะคะเด็กคะทีนี้พยัญชนะไทยหัวบนออกนอกตัวที่สามคือตัวอะไรคะเด็กๆ ตัวอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ มาดูเฉลยของคุณครูเลยนะคะ คือตัวงองูนี่เอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ สิ่งที่ต้องรู้ต้องทำจำให้ได้นะคะเด็กๆคะ การม้วนหัวของพยัญชนะ ตัวที่หนึ่งคือ หัวบนออกนอกคือตัวบอใบไม้นะคะ จุดเริ่มต้นช่องที่4นะคะ ลากโค้งหายไปด้านหน้า จรดเส้นบน ลากโค้งคว่ำลงมา จรดจุดเริ่มต้น ลากตั้งฉากลงมา จรดเส้นล่าง ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวาแล้วลากตั้งฉากขึ้นจรดเส้นบนค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ สิ่งที่ต้องรู้ต้องทำจำให้ได้นะคะ การม้วนหัวของพยัญชนะตัวที่สองคือ หัวบนออกนอกคือตัวปอปลา จุดเริ่มต้นช่องที่4นะคะ ลากโค้งหายไปด้านหน้า จรดเส้นบน ลากโค้งคว่ำลงมา จรดจุดเริ่มต้น ลากตั้งฉากลงมา จรดเส้นล่าง ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวา แล้วลากตั้งฉากขึ้นไปเป็นหางยาวเหนือเส้นบนค่ะ เด็กๆคะ สิ่งที่ต้องรู้ต้องทำจำให้ได้นะคะ การม้วนหัวของพยัญชนะหัวบนออกนอก ตัวที่3คือ หัวบนออกนอกคือตัวงองู จุดเริ่มต้นช่องที่4 ลากโค้งหายไปด้านหน้า จรดเส้นบน ลากโค้งคว่ำลงมา จรดจุดเริ่มต้น ลากตั้งฉากลงมา จรดเส้นล่าง ลากเฉียงซ้าย จรดเส้นที่4ค่ะเด็กๆ ขอให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูประจำวิชา เพื่อที่จะประเมินพัฒนาการของเด็ก เลื่อนชั้นในโอกาสต่อไป ให้ผู้ปกครองอ่านข้อความแสดงความคิดเห็นให้น้องฟังด้วยนะคะ